อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเดมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ยะมัมมะโคมยังภะคะวันตังสรณังกตาอุติสะปปติตาโยโนภะคะวะสัทธายัตตะจมยังภะคะวะโตธัมมังโลเกมะ อิเมหิสกาเลหิตังภะคะวันตังสัสสะธัมมังสัสสาวกสังฆังอภิปูชยามะ อันตดานิมยันตังภะคะวันตังวาจายะอภิสุตุงตุปภาคนมกาลังกโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันตมยังพุทธาภิทุติงกโรมเส โยโสตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเดวกังสมารกังสพระหมกัง สัตสมณพรามณิงปจังสเดวมนุสังสยังอภิญญาสชิกตวาปเวเดสิ โยธัมมังเดเสติอาดิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวละปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสติ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิตมหังภควันตังสิรสานามามิ อันดมยังธัมมานุธัมมาภิทุติงกโรมเส สวา สวาคาโตภควตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิ ตมหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังสิรสานามามิ อันดมยังสังฆาภิทุติงกโรมเส โย โส สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติดังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวก สังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสานามามิ อันตมยังรัตนัตยปนามกาทายโยเจวะสังเวกวัตถุปริติปกปาทัญจพนามเส พุทโธ สุพุทโธ กรุณามหันนโว โยจันตสุทัพปรยานโลจโน โลกัสสะปาโภปะกิเรสกาตโก วันดามิพุทธังอหมาทเรนตัง ธัมโมปฏิโกวิยตัสสะสัทธุโน โยมัคคปากามตเพดปินโก โลกุตโรโยจัตตถาติปโน วันดามิธัมมังอหมาทเรนตัง สังโฆสุเขตาขยติเขตสัญญิโต โยติทสันโตสุกตานุโบทโก โลลัปปหิโนอริโยสุเมธัสโส วันดามิสังฆังอหมาทเรนตัง อิเยวะเมกันตปิภูชเนยกัง วัตถุตยังวันตยตาปิสังกตัง ปุญญังมยายังมะมะสปุปัตวา มาหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจเดสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธกามิสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังจานามา ยาติปิทุกขายราปิทุกขามรณังปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อภิเย หิสัมปโยโคดุโขปิเยหิวิปโยโคดุโขยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาดานขันธาทุกขา เสยติดัง รูปูปาดานขันโธ เวทนูปาดานขันโธ สัญญูปาดานขันโธ สังขารุปาดานขันโธ วิญญาณูปาดานขันโธ เยสังปริญญายะ ทาระมาโนโสภควา เอวังบหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี วะหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินามหาจาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเดเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ดุโขตินาทุกขปเรตา อัปเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะอัตตกิริยาปัญญาเยธาติ จิระปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอากาลสมาอนการิยังปปจิตา ตัสมิงภะคะวะเตพระมจริยังจรามา ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปนา ตังโนพระมจริยัง อิมัสสะ เกวลัสสะดุขขันตัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ อันตมยังตังคณิกาปัญจเวคณปาทังพนามเต ปฏิสังขายโยนิโสจิวรังปฏิเสวามิ ยาวเดวาสิทัสสะปฏิภาตายะ อุณัสสะปฏิภาตายะ ดังสมกัสวาตาตปฏิริงสัพพสัมปสานังปฏิภาตายะ ยาวเดวะหิริโกปินาปฏิชาดนะทัง ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวตวายะนมตายะนมันตนายะนวิภูสนายะ ยาวเดวะอิมัสสะกายัสสะทิติยายาปนายะวิหิงสุปรติยาพระมจริยานุกหายะ อิเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเดสามิ ยาตราชเมภวิสติอนวัชตาตภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวเดวาสิทัสสะปฏิภาตายะ อุณัสสะปฏิภาตายะ ดังสมกัสวาตาสัพพสิริงสัพพสัมปสานังปฏิภาตายะ ยาวเดวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานา รามทัง ปฏิสังขายโยนิโสกิลานปัจจยาเปสัจจปริฆารังปฏิเสวามิ ยาวเดวะอุปันนานังเวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัปยาปัจจปรมตายาติ อันจะมยังอภินหปัจจเวคณปาทังปนามเต ยาราธัมโมมิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ชา อนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ วยาธิธัมโมมิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา วยาธิอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง ธัมมัสสโกมิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน ธัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม ธัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด ธัมมบันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ธัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองเนืองอย่างนี้ แล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จะอ่านวินัยมุขเล่ม2กันที่11เรื่องกายบริหารต่อ ข้อ1อย่าพึงแต่งเครื่องประดับต่างๆเป็นต้นว่า ตุ้มหู สายสร้อย สร้อยคอสร้อยเอวเข็มขัด บานพับสำหรับรัดแขน กำไลมือและแหวน ข้อ1อย่าพึงดูเงาหน้าในกระจกหรือในวัตถุอื่น อาพาธเป็นแผลที่หน้าจะส่องดูแผล เพื่อตรวจหรือเพื่อทายาปิดยาได้อยู่ ครั้งยังไม่มีกระจกเงา เขาทำแผ่นทองเหลืองกลม ขัดชักเงาจนส่องเห็นเรียกว่าแว่น ใช้ส่องดูเงาหน้า ในแว่นนี้บ้าง ในน้ำบ้าง ในบาลีจึงกล่าวห้ามไม่ให้ส่องดูเงาหน้าในของเช่นนั้น การส่องเงาหน้านี้เนื่องในการแต่งตัวนั่นเอง ห้ามแต่งตัวแล้ว จึงห้ามส่องเงาหน้าด้วย ทรงอนุญาตให้ส่องได้เมื่ออาพาธ ชื่อว่า ทรงอนุญาตให้ส่องเพื่อทำธุระได้ เพราะเหตุนั้น จะส่องกระจกโกนหนวดโกนผมที่ ตนทำเองเพื่อสะดวก เห็นไม่มีโทษ แต่ไม่ส่องก็ทำได้เหมือนกัน ข้อหนึ่ง อย่าพึงเปลือยกายในที่ไม่บังควร ในเวลาไม่บังควร ถ้าเปลือยเป็นวัตรปฏิบัติเอาอย่างเดียรถีต้องถุลใจ ถ้าเปลือยทำกิจแก่กันคือ ไหว้ รับไหว้ ทำบริกรรม ให้ของรับของ และเปลือยในเวลาฉันในเวลาดื่มต้องทุกกฎ แต่ในเรือนไฟและในน้ำทรงอนุญาตให้เปลือยกายได้ จะทำบริกรรม คือนวดฟั่น หรือประคบกันในเรือนไฟ และจะทำบริกรรมคือถูตัวให้กันในน้ำก็ได้ไม่ต้องอาบัติตามนัยยะข้างต้น ปิดกายด้วยผ้าแล้วพ้นจากความเปลือย เรือนไฟนั้นเป็นที่อบกายให้ร้อนเหงื่อตก อย่างเข้ากระโจมที่ใช้อยู่ในประเทศนี้ในกาลก่อน ทรงอนุญาตเป็นพิเศษ ไม่ต้องปาจิตติยะเพราะผิงไฟ และไม่ต้องทุกกฎเพราะเปลือยกายทำบริกรรมแก่กัน ธรรมเนียมอาบน้ำของภิกษุครั้งก่อนเมื่อยังไม่ได้ใช้อดิเรกจีวรฟุ่มเฟือย เปลือยกายอาบน้ำไปถึงท่าน้ำแล้ว เลือกที่สงัด หรือรอเวลาสงัด เปลื้องผ้าห่มออกผึ่งไว้ แก้ประคตเอววางไว้บนนั้น ไปที่ใกล้น้ำแล้วนั่งยอง เปลื้องผ้านุ่งออก มีที่พอจะผึ่งได้ ก็ขึงผึ่งไว้ ที่ผึ่งไม่มี ก็จีบวางไว้แล้วค่อยลงไปในน้ำราวมิดสะดือ หันหน้ามาทางฝั่ง ระวังผ้านุ่งผ้าห่มของตน ค่อยดำลงแล้วผุดขึ้น อาบโดยเรียบร้อย ครั้นเสร็จแล้วขึ้นจากน้ำนั่งยอง จับผ้านุ่งเข้า วงรอบกายแล้วลุกขึ้นยืน นุ่งเรียบร้อยแล้วคาดประคตเอว ห่มจีวรแล้วจึงไป ภายหลังทรงอนุญาตที่อาบน้ำขึ้นในอาราม มีกำแพงก่อด้วยอิฐ หรือด้วยศิลา หรือมีฝาไม้บัง ดาดพื้นเพื่อกันลื่นด้วยของสามอย่างนั้นคืออิฐศิลาหรือไม้ และทำท่อสำหรับไขน้ำอาบออกไป มีข้อห้ามภิกษุผู้อาบน้ำ ไม่ให้สีกายในที่ไม่บังควรเช่นต้นไม้เสา ฝาเรือนและแผ่นกระดาน ไม่ให้สีกายด้วยของไม่บังควรเช่น ไม้ทำเป็นรูปมือ หรือจักเป็นฟันมังกรและเกลียวเชือกที่คม เอาหลังต่อหลังสีกันก็ห้าม เกลียวผ้าและฝ่ามือเป็นของที่ใช้ได้ ข้อหนึ่งอย่าพึงนุ่งผ้าอย่างคฤหัสถ์ อย่าพึงห่มผ้าอย่างคฤหัสถ์ ด้วยข้อนี้ เป็นห้ามเครื่องนุ่งห่มของคฤหัสถ์เช่นกางเกงเสื้อผ้าโพกหมวก ผ้านุ่งผ้าห่มสีต่างๆชนิดต่างๆและอาการนุ่งห่มต่างๆที่ไม่ใช่ของภิกษุ แต่ในวิภังค์แห่งสิกขาบท ว่าด้วยขอจีวร แห่งจีวรวรรคนิสกิยกัน กล่าวว่า ถ้าถูกโจรชิงจีวรไปหมด พอจะปิดกายด้วยวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งได้พลางเป็นต้นว่าผ้าชนิด ผ้าต่างชนิดที่ไม่ได้ใช้เป็นผ้านุ่งห่ม โดยที่สุดใบไม้ก็ให้ปิด ยังจะทำได้ ห้ามมิให้เปลือยกายมา ถ้าทำเช่นนั้นต้องทุกกฎ เรื่องกายบริหารยังมีต่อ
ดาวส่อง คู่จันทร์ประกายวับวาววาม ในรัตติกาลยังมีแสงงามกระจ่างวิถี ค่ำคืนที่แสงแห่งไฟ ประกายสุดท้ายที่มี แห่งทุกชีวีจุดแสงธรรมเคียงจันทร์ดวงงาม ฟ้าเปิด ประทานแสงทองของดวงใจ ก่อนดับสลายสู่ควันไฟละลายคืนฟ้า ชี